ล่าสุดที่แบบช่วงนี้อินมาก แล้วก็เลยแบบรู้สึกว่าแบบต้อง Cosplay ตัวนี้ให้ได้ก็คือคามาโดะเนซึโกะค่ะ จากเรื่องคิเมสึโนะไยบะ ดาบพิฆาตอสูร ก็ด้วยความที่เรื่องคิเมสึโนะไยบะค่ะ จะเป็นเหมือนแบบย้อนยุคนิดนึง จะเป็นยุค ประมาณ 400 ปีที่แล้ว ก็จะเป็นชุดเหมือนประมาณว่าแบบอย่างของเนซึโกะก็จะใส่เป็นกิโมโนสีชมพู เป็นรูปทรงเหมือนแบบเลขาคณิต แล้วก็มีโอบิที่เป็นผ้ารัดเอวอะค่ะ
แต่อยากใส่อันนี้อ่ะ
แล้วเขาก็จะมีแบบต้องคาบเป็นกระบอกไม้ไผ่เพื่อที่จะแบบไม่กลายร่างเป็นอสูร คือความรู้สึกของการได้ไปวันนั้นนะคะ เหมือนพอเราตัวเองเป็นเนซึโกะโอ๊ยไปเจอพี่ชายไปเจอทันจิโร่ไปเจอเซอิสึไปเจอเพื่อนเจอคนนู้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะแบบมันก็จะสนุกกับการที่แบบได้ไปถ่ายรูปกับตัวละครอื่น เหมือนแบบที่อยู่ในเรื่องเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆวันนั้นเลยตั้งใจจะไปถ่ายรูปกับคนที่ Cosplay เป็นทันจิโร่เพราะว่าแบบรู้สึกว่าอยากถ่ายรูปให้มันเป็นคู่แบบพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึก mission complete แล้ว มันรู้สึกแบบ เหมือนได้เห็นอีกส่วนหนึ่งของ ในเรื่องที่แบบมันไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่ cos แล้วแบบเป็นแค่เนซึโกะเงี้ยค่ะ
แค่รู้สึกว่าเขาน่าดึงดูดเหมือนเห็นตัวเองอะไรแบบนั้นก็เลยแบบว่าขอเข้าไปถ่ายรูปเลยดีกว่า ก็อีนี่ก็เป็นคนพิการเหมือนกัน ก็คือแบบใส่ขาเทียมก็เคยนั่งรถเข็นแบบนั้น แต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบตอนนั้นก็คือยังไม่ Cosplay เหมือนกัน ก็เลยแบบว่าเหมือนเห็นตัวเองอะไรมาก็เลยแบบว่า เอ้ยเขายังกล้าเราก็แบบว่า เอ้ยเราขอไปเข้ากำลังใจเขาดีกว่า
ก็คือเห็นแล้วก็แบบโอ๊ยชอบอะคือชอบที่พี่เขาได้มาคอสอะไรอย่างเงี้ยคือแบบน่ารักดีอะค่ะ
ในงานนี้อะค่ะ มันก็จะมีแบบตัวละครที่แบบ ซ้ำกันเยอะ อย่างเนซึโกะก็จะมีทั้งแบบน้องๆ หรือว่าแบบคนอื่นที่แบบเขาเดินได้ยืนปกติอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็จะมีแค่เมย์ที่เหมือนกับว่าเป็นเนซึโกะแต่ว่านั่งวีลแชร์ ซึ่งแบบตรงเนี้ยคือมันไม่ได้เป็นเหมือนที่เมย์เคยกังวลในช่วงแรกที่ว่าเมย์นั่งวีลแชร์แล้วมันจะไม่เหมือนเนซึโกะไหมอะไรอย่างเงี้ย คือทุกคนก็ยังเรียกเมย์ว่าเนซึโกะจัง แล้วก็ยังมีแบบคนมาขอถ่ายรูปด้วย ซึ่งมันทำให้เมย์เห็นว่าแบบ คือการที่เรามีความชอบอย่างเงี้ย คนไม่ได้มองว่าแบบ ข้อจำกัดของเรามันจะมาแบบห้ามไม่ให้เราทำในสิ่งที่ชอบ แต่ว่าแบบเราก็ยังสามารถทำมันได้อย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็คือรู้สึกว่าแบบโอเคแล้วเราจบเท่ามนุษย์ทั่วไปคนอื่นได้แล้ว ก็ไม่ได้คาดหวังอะไร จนมาเหมือนกับว่า พอสักพักหนึ่งอะค่ะที่จบมา เมย์เริ่มรู้สึกว่าแบบ เมย์อยาก เรียนทางด้านจิตวิทยาด้วยความสนใจเอง เพราะเมย์รู้สึกว่าการที่เหมือนคนคนหนึ่งอะค่ะ จะมีชีวิตที่แบบโอเคได้ ในเมื่อร่างกายเขาแบบมันไม่พร้อมขนาดนั้นน่ะเราจะทำให้แบบสุขภาพจิตด้านจิตใจเขาแบบมันโอเคได้ยังไง คือเมย์อยากเรียนตรงนี้มาเพื่อใช้กับตัวเองก่อน ที่พี่จะเอาหนังสือ ตรงนี้ ไม่ นั่นแหละโอ้โหอ่านสิ โอ้โหโอเค เอามานี่ เดี๋ยวจะเอากลับห้อง
เขาขนขวายของเขาเอง เขาใช้ความพยายามมากเลยเขาดูหนังสือ ก็บางทีก็ห่วงนะตีหนึ่งตีสองไม่นอนเนี่ย
เขาเป็นคน มีเป้าหมายมากนะ จริงจัง มาว่าเมย์อาจจะมีความคิดว่า เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำมันได้อีกแค่ไหนและเมื่อไหร่อะค่ะ มันมีช่วงที่เขาเฟลเหมือนกัน ว่าแบบ เขารู้แล้วว่าแรงเขาลดลงไปด้วยตัวเขาเองนะคะ พอเขารู้ว่า เขามีเวลาจำกัดอะ เขาก็เลยทำในทุกสิ่งที่เขาอยากทำ
มันจะมีช่วงหนึ่งที่เมย์รู้สึกหนักมากกับการที่เมย์ต้องไปเก็บข้อมูลเพื่อทำวิจัยป.โทให้จบ ค่ะช่วงนั้นเมย์ก็จะแบบ อยากได้กำลังใจมากเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้เป็น ใช่ วันนี้เป็นโมบาย แต่งตัวน่ารักมากๆเลย โอ้ยเป็นเนซึโกะเหรอคะ เคยดู
การได้ไปตามวง BNK อะค่ะ มันก็เหมือนกับว่าได้มาเห็นว่าเขามีความฝันอะไรแล้วเขากำลังพยายามอะไรอยู่ การได้พูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนแบบ การที่เราได้ไปให้กำลังใจกันได้บอกว่าเราก็มีสิ่งที่เราพยายามอยู่เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรากำลังพยายามไปกับใครสักคนหนึ่งที่แบบเราอาจจะรู้จักแต่แบบมองเขาอยู่ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนั้นก็จะแบบ อยากได้กำลังใจมากเลยเหมือนน้องมาปุ๊บ8 วินาทีหรือเราจะบอกน้องว่าช่วงนี้จะไปทำงานวิจัยจะแบบต้องตื่นเช้าเพื่อที่ไปรอเก็บข้อมูลทุกวันเลยเป็นเดือนๆเลยไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ครบเงี้ยอยากได้กำลังใจหน่อยน้องก็จะเหมือนแบบบอกว่าแบบให้สู้ๆพยายามน้องจะแบบคอยเป็นกำลังใจให้ถ้าทำได้แล้วก็เหมือนแบบให้มาบอกน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกเหมือนมีกำลังใจว่าแบบเฮ้ยน้องรอฟังอยู่ว่าเราจะจบเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
โอ้ ขอบคุณสู้ๆกันนะแล้วก็แบบ
มันจะมีท่อนที่ร้องว่าบินไปไกลแค่ไหน ยังไงก็ไม่สำคัญกว่าการที่ได้โบยบินไปถึงยังไงและที่ไหนมา ก็มันก็เหมือนกับว่าต่อให้แบบสุดท้ายสิ่งที่เราพยายามมันจะไปไม่ถึงฝัน แต่ว่าเราก็จะได้รู้ว่าระหว่างทางเราได้พยายามทำอะไรมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือแบบมันไม่เสียเปล่าหรอกที่เราได้พยายามอย่างเงี้ยค่ะ เปิดเพลงนี้เพื่อที่จะแบบเป็นกำลังใจให้แบบเราได้สู้ต่อในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หนึ่งสองสามเข้าไว้นะครับ ทำไมปิดหน้านิดนึงนะครับ ดีครับ ยิ้มนะครับหนึ่งสอง ยิ้มนิดนึงหนึ่งสองสามอีกรูปนะฮะ
ดีใจด้วยนะ
ได้ถ่ายด้วยกันสักที
ใช่ดีใจด้วยเดี๋ยวจะรอดูบนเวที
เออ ได้ โอเค
ดีใจด้วยนะคะ เก่งมากเลย
ค่ะ โอเค
แอบปลื้มคนเดียวเลยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นความภูมิใจของครอบครัวเลยอะ บอกตรงๆว่าแทบร้องไห้เลยนะดีใจมากเลยอะตอนแรกไม่หวังมาขนาดนี้เลยแค่ให้เขาอ่านออกเขียนได้ได้เป็นจบปริญญาสักใบหนึ่งที่คุยกันกับพี่สาวเขาด้วยนะ พอมาถึงได้ขนาดนี้นะมันเกินเป้าที่ได้คุยกันไว้อะยังคิดในใจว่าถ้าพ่อเขาอยู่เนี่ยนะคงจะปลื้มมากเลยนะ
สุดท้ายแล้วเหมือนเมย์ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนชีวิตคนเราอะค่ะคือแบบ เราก็อาจจะมีแบบต้นทุนมาไม่เท่ากันเราก็อาจจะมองว่าแบบสิ่งที่เราเป็นเราเป็นยังไงอยู่มองตามความจริงเราอาจจะชอบอะไรอยากแบบไปในเส้นทางไหนที่แบบมันต่อจากสิ่งที่เราเป็นอยู่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเหมือนสุดท้ายแล้วเราก็ต้องมองที่แบบเราสามารถทำได้แล้วเรามีความสุข เราอาจจะแบบ เทียบด้านร่างกายเทียบความพร้อมข้อจำกัดอะไรอย่างนี้กับคนอื่นไม่ได้แต่ว่าในส่วนของหัวใจหรือเรื่องสิ่งที่เราทำอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันมีเท่ากันหมดเลย ค่ะ